คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องชื่นชีวานาวี ซึ่งในวันนี้จะมีฉากต้องฝึกความอดทนโดยตุ้ยและหมอกล้องต้องซิทอัพกลางแดดที่แผดเผา แต่โชคดีที่หมอกล้องนั้นมีอาชีพที่แท้จริงคือเป็นทหารหาญ ดังนั้นการฝึกแค่นี้จึงไม่สามารถจะทำให้หมอกล้องเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย แอะ มาดูจากสภาพ สีหน้า และท่าหอบเล็กๆแล้ว จะเชื่อค่ะว่าหมอกล้อง ไม่เหนื่อยเลย คุณผู้ชมค่ะในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากบู๊ของโจโจ้และเรียกได้ว่าเป็นฉากหมูหมูเพราะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วโจโจ้กับบทบู๊เป็นของคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษเอาละดู
แอะ
ปัง ต่อยท้องปังต่อยขึ้นหน้า
ล็อกล็อกล็อกแล้วตอนนี้ล็อกแล้วพี่ต่อย
เออ
ยังไงได้วะ
โอเค เมื่อกี้มันอยู่ท่านี้อาจจะพี่โจจับท่า
ต้องไม่ต้อง
น้องเออยังไงต่อแล้วครับ
อ๋อเข้าเลย
เออเออ
ปึ๊บ
อ๋ออ๋อ คู่กันตรงไหนเนี่ย ลืมตลอด
ต่อยท้องอ่ะต่อยท้องบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษเอาละ
งงตลอด เออโจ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 คะ ไหวไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทีมงานและนักแสดง แอะได้เริ่มเห็นตรงกันว่า โจโจ้ท่าจะไม่ไหว ทุกคน จึงพร้อมใจกันมาให้กำลังใจโจโจ้ข้างสนาม แอะ เออเออ คนอื่นนะไม่เท่าไหร่ แต่หมอกล้องเนี่ย ใส่อารมณ์มาก เอ๊ะก็ก็กล้องคะ ลักษณะนี้ เจ๊แนะนำให้ไปที่เวทีมวยราชดำเนินเลยค่ะนะอ๋ออ๋ออ๋อ
เชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อย เชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อย